สวัสดีครับ คนอวดผีครับ ไม่ใช่ วันนี้มีเรื่องเล่าครับผมอ้าวเปลี่ยนบรรยากาศครับเรามาลองมาถ่ายตอนกลางคืนบ้างนะคือผมเพิ่งซื้อไฟมาไงเนี่ยเป็นไงสว่างไว้ได้อย่างมันอะ ไม่ใช่มันอย่างนั้นก็คือผมซื้อไฟมาเพื่อรายการนี้เลยนะครับก็คือแบบว่ารายการเนี่ยมันจะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องเล่าใช่ไหมที่ผม เคยเจอมาในชีวิตนะครับอาจจะเอามาเล่าให้ฟังอาจจะเป็นเรื่องที่แบบลี้ลับอะไรเงี้ยผมก็เลยจะแบบต้องถ่ายตอนคืนเพื่อมันจะได้ feel แล้วผมก็ซื้อแสงมาเพื่อรายการเลยครับแล้วก็เพื่องานอื่นๆด้วยไม่ว่าจะ live stream นะครับจะได้มีไฟกับเขาบ้างนะครับก็เราอย่าพูดถึงเรื่องไฟเลยเรามาพูดถึงรายการดีกว่านะครับก็เล่าวันละเรื่องเฮ้ย อะไรกูเนี่ยไม่ใช่วันนี้มีเรื่องเล่าอะไรกูเอารายการใครมาเนี่ยวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเล่า2เรื่องนะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมก็เรื่องแรกครับเป็นเรื่องตอนผมอยู่ม.3 นะครับนะก็ตอนม.3 เนี่ยผมได้ไปแข่งอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์นะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรครับผมนะซึ่งผมก็เป็นตัวแทนนะครับของเขตพื้นที่ของผมนั่นแหละนะในการที่จะไปแข่งนะครับตอนผมจะไปแข่งเนี่ยมันเป็นจำไม่ได้ว่าวันเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่แต่ว่าตอนที่ผมไปเนี่ยคือผมต้องไปนอนก่อน1คืนนะครับนอน1คืนปุ๊บ แล้วอีกวันหนึ่งก็คือไปสอบนะครับหรือว่าไปแข่งอาชีพภาพทางคณิตศาสตร์นั่นแหละก็คือจังหวัดที่ผมอยู่กับจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยมันไกลกันก็เลยต้องไปนอนก่อนนะครับไปนอนไปค้างคืน1คืนแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปแข่งแล้วก็ค่อยกลับนะครับนั่นแหละซึ่งวันนั้นผมก็ไปกำแพงเพชรกับเพื่อนนะครับก็มีเพื่อนอยู่ประมาณก็หลายคนอ่ะก็มีแข่งไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินแข่งร้องเพลงอะไรก็เต็มไปหมดนะครับก็ไปคันเดียวกันแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ไปนอนอยู่ที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งครับขอไม่บอกชื่อแล้วกันเป็นโรงเพราะผมก็จำไม่ได้เป็นโรงแรมที่กำแพงเพชรครับโรงแรมแห่งหนึ่งก็คือเย็นวันนั้นเนี่ยผมนะครับนอนกับเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่ากายนะครับแล้วเพื่อนอีก2คนเนี่ยก็นอนกันอีกห้องหนึ่งคือผมกับกายเนี่ยไม่ได้สนิทกันมากคือเป็นเพื่อนร่วมห้องเฉยๆนะครับนะผมเนี่ยก็เลยแบบไม่ได้คุยอะไรกับกายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้สนิทกันแต่ผมสนิทกับเพื่อนอีก2คนนะที่อยู่คนละห้องกันซึ่งเย็นวันนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบออกจากห้องไปนะครับแล้วก็ไปหาเพื่อนสนิทของผมอีก2คนอีกห้องหนึ่งแล้วก็ให้กายเนี่ยอยู่ในห้องรอผมนะครับซึ่งผมก็ไปแบบไปพูดคุยไปเยี่ยมเอ้ยเป็นไงบ้างว่าห้องเป็นไงเอ้ยเขาบอกนี่เล่นกันไปนะจนกระทั่งถึงประมาณสัก2 ทุ่มนะครับถึงประมาณสัก2 ทุ่มนี่แหละผมได้กลับมาที่ห้องนะครับทีนี้ผมก็เข้าไปในห้องนะครับพอเข้าไปในห้องปุ๊บผมเห็นมีเตียงอยู่นะครับแล้วก็มีคนนอนอยู่ผมก็กายคงจะหลับแล้วแหละเพราะว่าแบบ มันก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปเช้านะครับก็เลยแบบอาจจะหลับไปแล้วเพราะอ๋อ กายก็คงจะหลับแล้วแหละทีนี้ผมก็เลยแบบไปอาบน้ำนะอาบน้ำเสร็จสับปั๊บอาบน้ำปั๊บ ออกมาครับก็คือบอกก่อนว่าในห้องตอนนั้นคือยังมืดอยู่นะครับก็คือแบบคือไม่ได้เปิดไฟนะครับผมก็ไม่อยากเปิดไฟนะเพราะว่ากลัวเพื่อนผมเนี่ยเขาจะตื่นผมก็เลยแบบไม่เปิดไฟนะครับก็เดินเข้ามาเงียบไปอาบน้ำอะไรเงี้ยก็ออกมานะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอผมออกมา โทรศัพท์ของผมอ่ะก็มีคนโทรมาคนที่โทรมาไม่ใช่ใครครับ เพื่อนร่วมห้องผมกายอ่ะอ้าวแล้วใครนอนอ่ะใช่ไหมแล้วใครนอนบนเตียงอ่ะก็ตอนเข้ามาก็เห็นนอนอยู่อ่ะแล้วใครอ่ะนี่ผมก็รับครับแล้วกายก็บอกเปรมลงมาเร็วครูเรียกแล้วผมก็ ตอนนั้นผมตันเลยนะผมแบบโอเคโอเคไปอย่างนี้แล้วผมก็รีบวาง แล้วทีเนี้ยบนเตียงอ่ะ ใครไม่รู้นอนอยู่อ่ะเพราะแบบตอนนั้นเริ่มกลัว ผมก็เลยจะค่อยๆออกจากห้องไปค่อยๆออกไปก่อนก็พอไปหากายปุ๊บแล้วค่อยขึ้นมาพร้อมกันอะไรเงี้ยทีนี้ระหว่างที่ผมกำลังจะออกห้องเนี่ยคือคนที่นอนอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาลุกพึบขึ้นมาเลยอ่ะแล้วคือเขาก็หันมามองที่ผมอ่ะแล้วผมก็หันไปคือหน้าเขาเนี่ยคือแดงทั้งหน้าเลยแบบแดงแบบแดงทั้งหน้าเลยอ่ะทีนี้เขาก็พูดมาคำนึงอ่ะหนูมาทำอะไรในห้องโลงอ่ะผมเข้าห้องผิดครับไปเข้าห้องใครไม่รู้อ่ะแล้วคนนั้นเขาก็เมาเนี่ยไงคือหน้าแดงนี่คืออะไรเมา เขาเมาครับแล้วหนูมาทำอะไรในห้องโลงอ่ะผมก็โอ้ ชาวืบเลยอ่ะประมาณนี้เรื่อง <laughs> นะครับโอเคก็เรื่องแรกประมาณนี้ครับต่อไปเรามาเรื่องที่สองกันเลยเรื่องที่สองนี่เป็นเรื่อง เรื่องเมื่อไม่นานนี้ครับ นะเรื่องเมื่อไม่นานนี้คือเมื่อไม่นานนี้เนี่ยผมนะครับได้แบบว่ามีคำสั่งจากครูครับว่าให้ไปปริ้นแบบว่าสถิติอะไรเงี้ยไปปริ้นแบบสถิติโอ้โหประมาณแบบเป็นรายงานอะ30กว่าหน้าแล้วผมแบบจะปริ้นนะครับแต่เครื่องปริ้นที่บ้านผมพังนะครับผมก็เลยแบบต้องไปปริ้นที่ร้านเกมร้านหนึ่งนะครับซึ่งผมก็แบบโอ้ยเตรียมกระดาษเตรียมอะไรไปปริ้นเลยเตรียมไปปริ้นเลยนี่ผมก็ไปถึงครับปึ๊บเข้าไปคือร้านเกมนั้นไม่มีใครนะแบบเงียบเป็นร้านเกมแบบเงียบเลยอะทีนี้ผมก็เข้าไปผมเห็นอยู่โต๊ะหนึ่งอะคือมันเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้ gaming เลยอะและคือเก้าอี้อื่นก็เป็นแบบเก้าอี้ธรรมดาเก้าอี้พลาสติกแล้วงงว่าเอ๊ะแล้วทำไมเก้าอี้นั้นมันเป็นเก้าอี้ gaming เก้าอี้เดียวทั้งที่ โต๊ะอื่นเขาเป็นเก้าอี้พลาสติกธรรมดาทีนี้ผมด้วยความที่โอ้ยไม่มีใครด้วยโล่งด้วยให้เลือกจะเอาอะไรเลือกเก้าอี้แบบพลาสติกกับเก้าอี้ gaming ดิใช่ไหมก็มันโล่งไม่มีใครอ่ะเพราะผมก็ไปคนเดียวก็ไปแล้วครับนั่งเลยครับ ทีนี้ระหว่างที่ผมนั่งเนี่ยผมรู้สึกเหมือนที่นั่งที่ผมนั่งอ่ะมันแฉะแฉะมันเปียกๆแต่ลุกขึ้นมาดูก็ไม่มีอะไรนะก็คือลุกขึ้นมาดูก็ไม่มีอะไร แต่ผมนั่งอีกทีนึงอ่ะ มันก็แฉะแฉะอีกผมว่าโอ้ยช่างมันแล้วกันเรามาแป๊บเดียวมาปริ้นงานนะครับนี่ผมก็นั่งปริ้นไปปริ้นไปออกมาปิดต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 ิดออกมานะครับออกมาทีละแผ่นทีละแผ่นทีนี้เนี่ยลูกเจ้าของร้านครับเป็นเด็กแบบประมาณสัก 2-3 ขวบนะครับเขาก็เดินออกมาแล้วเขาก็มาหยุดห่างจากผมประมาณสัก2 เมตรเนี่ยแล้วเขาก็มองหน้าผมเขาก็แบบค่อยๆร้องไห้อ่ะ ค่อยๆร้องไห้เหมือนเขาเห็นอะไรบางอย่างอ่ะผมก็ร้องไห้ทำไมวะอะไรเงี้ยก็งงว่าจะร้องไห้อะไรกูแค่มาปริ้นงานทีนี้ก็ร้องไห้ แบบร้องไห้นานเลย แล้วก็วิ่งกลับไปนี่ผมก็เอ้า อะไรวะ อยู่ดีก็มาร้องไห้ ก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็ปริ้นงานต่อ แล้วทีเนี้ยเจ้าของร้านเขาก็ออกมาครับ ออกมาแบบเฮ้ยใครมาทำอะไรลูกกูมันร้องไห้ออกมาเขาออกมา เห็นผมเขาก็แบบ เขาปิดปากเนี้ย เหมือนเขาแบบเหมือนเขาเห็นอะไรอ่ะคือผมก็ หรือว่าที่นั่งที่ผมนั่งเป็นที่ของเจ้าที่คือผมก็คิด เชี่ย คือเก้าอี้อื่นอ่ะ มันเป็นเก้าอี้พลาสติกไงแล้วเก้าอี้ที่ผมนั่งคือเก้าอี้ gaming เก้าอี้เดียวอะแล้วผมก็นั่งแล้วคือเจ้าของร้านออกมาเห็นผมปุ๊บก็คือแบบเงี้ยปิดปากเหมือนตกใจอ่ะทีนี้เจ้าของร้านเขาก็รีบ เดินกลับไปเหมือนไปเรียกใครสักคนไหมแหละอีกคนหนึ่งเขาก็มาเป็นผู้หญิงครับเป็นผู้หญิงแก่ๆเขาเดินออกมาปุ๊บทีนี้เขาก็เดินมาบอกผมพอเขาพูดคำหนึ่งผมแบบ ตกใจเหมือนกันหนูหนู หนูนั่งทับปีโป้อะลูกหลานยายเขาจะกินปีโป้อะติดที่ตูดเป็นปีโป้ครับแดงๆอะแดงๆส้มๆอะ อ๋อที่มันแฉะๆไม่ได้เป็นที่นั่งเจ้าที่อะไรนี่ก็ไม่ได้มีอะไรประมาณนี้ครับ ไอเป็นผีที่ไม่ บางคนอาจจะเดาออกตั้งแต่กูเล่าตั้งแต่เกิดเลยแหละโอเคคลิปนี้เท่านี้ครับ <laughs> เป็นไงคลิปนี้เท่านี้ครับอ๋อเอาไปว่าวันนี้ที่นี่แล้วกันถ้าชอบแล้วก็ไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับรายการนี้มาเรื่อยๆครับถ้าผมคิดเรื่องออกผมก็จะมาเล่าเรื่อยๆครับก่อนว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาชมไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวก่อนไป อยากให้ดู นี่มันเปลี่ยนสีได้เนี่ย เปลี่ยนสีได้เปลี่ยนระดับแสงให้ด้วยเนี่ยนี่คือสว่างแบบสุด ประมาณนี้ครับแค่นี้แหละวอดแค่นี้แหละนะครับ ก็ลาชมไปก่อนบาย